เบิ่งเซียนปลาเขาเฮ็ดกัน ด้วยผ้าคันเทพลงอาคม เบิ่ง พี่น้องเบิ่งว่ามันสุดยอดบ่ เบิ่งซะก่อนนี่ อืม อย่าอยู่เลย เออ เออ ปิ้ง ปิ้ง สุดยอดบ่โตทอแขนพี่น้องโตทอแขนพี่น้อง โตทอแขนพี่น้อง ว้าว ว้าว โอ้ยสุดยอดพี่น้องผม เล่นกับไผบ่เล่นน่ะนี่อย่าเล่นกับบ่าวมีของหมู่นี่มันมันเลียนเอาไปหรอวะ มันเลียนแบบกันบ่ได้พี่น้องมันต้องใส่ฝีมือล้วนๆกับทักษะ การหูจังหวะของปลาไปมามองใดมันนอนมองใดมันกินจังใดมันฉี่มันท่ายจังใดมันอยู่กับครอบกับครัวจังใดเขาต้องเรียนรู้ถึงขั้นนั้นก็เขาสิมาดักอยู่หนามันได้แบบนี้พี่น้องผมระยะเวลาตีสองนี่บ่าวมีมานอนฟองแต่สองตุ่มเกินฮอดตีสอง กว่าสิได้ตัวมันมาตัวนี้เป็นเดือนกว่าบ่าวมีนำมา คุ้มค่าพี่น้องผมเป็นเดือน ตัวทอยแขนพี่น้องผม โอ้ย ว้าว